ผีทั้งกลมเฮี้ยน ประสบการณ์ของคุณจันดี จังหวัดเชียงราย ลุงหนุ่ม story สวัสดีครับ ผีตายทั้งกลม หรือบางครั้งเรียกว่า ผีตายท้องกลม เป็นผีไทยลักษณะหนึ่ง โดยเป็นผีผู้หญิงที่ตายขณะกำลังตั้งครรภ์ มีลูกอยู่ในท้อง หรือขณะที่กำลังคลอดลูก ถ้าขณะที่กำลังคลอดลูกนั้นแล้วเกิดตายขึ้นมาทั้งแม่และลูก ถือว่าเป็นการตายโหงอีกรูปแบบหนึ่งด้วย ตามตำนานที่เคยโด่งดังคือนางนาค หรือแม่นาคพระโขนง ก็เป็นผีตายทั้งกลมเช่นกัน ผีตายทั้งกลมจะสำแดงอาการหลอกหลอนผู้คนในรูปแบบต่างๆ เช่น ถ้าใครเดินผ่านบ้านที่มีหญิงตายทั้งกลมในยามค่ำคืน จะได้ยินเสียงกล่อมเด็ก ดังวังเวงมาจากในบ้าน หรือนักหน่อยก็อาจจะมีคนเห็นเปลเด็กผูกอยู่บนคบไม้สูง โดยที่ผีตายทั้งกลมกำลังนั่งกล่อมลูกอยู่ข้างล่าง ส่วนมือยืดยาวขึ้นไปบนคบไม้ไกวเปลให้ลูก ความเชื่อเรื่องผีตายทั้งกลม ศพหญิงสาวที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุต่างๆ ตายทั้งกลม จะนำมาผ่าเอาลูกในท้องออก นำร่างเด็กไปฝัง ส่วนแม่นำไปเผาเป็นความเชื่อโบราณ ถ้าไม่อย่างนั้นจะไม่อยู่เย็นเป็นสุข มีแต่เรื่องเดือดร้อน ซึ่งผู้ทำพิธีในการผ่าศพเด็กออกจากท้องแม่ที่เสียชีวิตเพื่อนำไปฝัง ส่วนร่างของผู้เป็นแม่นั้น จะนำไปทำพิธีตามประเพณีก่อน จึงจะเผาตามความเชื่อ ซึ่งทางญาติต้องให้ความยินยอมพร้อมใจ หากใครไม่ทำตาม ครอบครัวนั้นจะอยู่ไม่เป็นสุข มีเรื่องเดือดร้อนตามมาอีกมากมายไม่มีสิ้นสุด การผ่าศพผู้เสียชีวิตตายทั้งกลมนั้น ผู้ผ่าต้องทำพิธีตามที่ได้ร่ำเรียนมา แล้วจึงเริ่มผ่าด้วยมีดที่ได้รับการสืบทอดมา จะต้องมีการตัดสายแม่สายลูก แล้วนำศพลูกนั้นไปฝัง ไม่ให้เผา เรื่องที่คุณจันดีเล่าให้ฟังมีดังนี้ เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตอนนั้นผมยังทำงานรับจ้างขับรถสิบล้อพ่วงให้กับบริษัทผลิตกระดาษแห่งหนึ่งในจังหวัดปราจีนบุรี ทางบริษัทจะรับซื้อไม้ยูคาจากทั่วทุกภาคของประเทศ โดยเช่าโรงสีเก่า เปิดเป็นสาขาย่อยไว้เป็นที่รับซื้อและเก็บรวบรวมไม้ที่ชาวบ้านนำมาขาย ซึ่งในแต่ละสาขาจะมีพนักงานประจำคอยดูแลอยู่หลายคน ในวันหนึ่งนั้น ผมได้รับคำสั่งให้ไปรับไม้ที่สาขาอำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ ประมาณห้าโมงเย็น ผมก็ไปถึงที่สาขา ที่นั่นเป็นโรงสีเก่า พื้นที่ด้านหน้าติดถนนใหญ่ มีบ้านพักอยู่ภายในโรงสีสามหลัง มีสวนหย่อมเล็กๆอยู่หน้าบ้าน กะดูด้วยสายตาของผม โรงสีนี้น่าจะอยู่ห่างจากตัวอำเภอราวๆสิบกิโลเมตร และจะอยู่ห่างจากหมู่บ้านที่อยู่ใกล้สุดประมาณสองกิโลเมตร พอมาถึงโรงสีเรียบร้อย ผมก็โทรบอกพนักงานที่อยู่ดูแลสาขานี้ ก็ได้รับคำตอบว่าให้ผมจอดรถนอนรอที่สาขาได้เลย พรุ่งนี้จะมาแต่เช้า หลังจากนั้นผมก็ขับรถไปซื้อของขบเคี้ยวและสุรามากินแก้เซ็ง ผมนั่งกินเหล้าอยู่คนเดียวที่ท้ายรถ พร้อมกับเปิดเพลงฟังแบบสบายอารมณ์ นั่งดื่มไปก็คิดอยู่ในใจว่าบ้านสามหลังที่อยู่ในบริเวณโรงสีทำไมถึงไม่มีคนมาพัก พนักงานประจำสาขาก็ทำไมไม่พักที่นี่ซะเลย แต่ก็ไม่รู้จะไปถามใครเลยจึงเลิกคิด ผมนั่งกินเหล้าเพลินอยู่คนเดียวจนถึงสามทุ่มกว่าๆ บ้านหลังหนึ่งในจำนวนสามหลังก็มีแสงไฟสว่างขึ้น ที่ชั้นล่าง ซึ่งบ้านหลังนั้นหน้าต่างเป็นกระจกใส และไม่มีม่านกั้น พอสว่างจึงมองเห็นภายในบริเวณบ้านทั้งหมด แต่ก็ไม่เห็นมีใคร ตอนนั้นผมคิดว่าเจ้าของบ้านคงเพิ่งกลับมาจากทำงาน กำลังจะอาบน้ำ เวลาผ่านไปเกือบชั่วโมง ผมก็ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ดังมาจากบ้านหลังนั้น แต่มองเข้าไปดูก็ไม่เห็นมีใครอยู่ดี สักครู่หนึ่งก็มีไฟสว่างขึ้นที่ชั้นบน คราวนี้ผมเห็นผู้หญิงใส่ชุดคลุมยาวๆ สีขาว อุ้มเด็ก ซึ่งมีผ้าขนหนูห่อตัวไว้ และเด็กนั้นกำลังร้องไห้ดังลั่น ถึงแม้รถของผมจะจอดอยู่ใกล้บ้านหลังนั้นแค่ ห้าสิบถึงหกสิบ เมตร แต่ผมก็มองหน้าผู้หญิงคนนั้นไม่ชัดเจนนัก เพราะมีกิ่งมะม่วงบังอยู่ เวลาผ่านไปเกือบชั่วโมง เด็กน้อยก็ยังร้องไม่หยุด ซึ่งพอดีกับน้ำในกระติกของผมหมด ผมจึงเดินไปที่บ้านหลังนั้น เพื่อจะขอน้ำจากแท้งน้ำข้างบ้าน พอผมเดินไปถึงแท้งน้ำ ผมจึงตะโกนร้องบอกผู้หญิงที่ใส่ชุดคลุมสีขาว ยืนอุ้มลูกร้องไห้อยู่ว่า เจ๊ครับ ผมขอน้ำหน่อยนะครับ เงียบไม่มีเสียงตอบ ลูกเจ๊ไม่สบายเหรอ เฮียไม่อยู่เหรอครับ เงียบเหมือนเดิม ตอนที่ผมพูดผมไม่เห็นเธอหรอกครับเพราะเธออยู่ชั้นบน และก็ไม่มีเสียงตอบกลับมาจากเธอด้วย พอผมใส่น้ำจนเต็มกระติกก็เดินกลับมานั่งกินเหล้าต่อที่รถ นั่งไปสักพัก เสียงเด็กร้องไห้ก็เงียบไป สักครู่ก็เห็นผู้หญิงคนนั้นมาเปิดประตูหน้าบ้านแล้วเธอก็เดินกลับเข้าไปด้านใน ผมยังมองไม่เห็นหน้าเธออยู่ดีเพราะว่าเธอผมยาวและกิ่งมะม่วงตรงหน้าบ้านมันก็ยังคงบังอยู่เหมือนเดิม ผมเห็นเธอเดินเข้าไปอยู่ภายในบ้านแต่มองเข้าไปทีไรก็มองไม่เห็นหน้าเธอสักที ผมจึงก้มลง มองลอดกิ่งมะม่วงเข้าไป คราวนี้มองเห็นแต่ด้านหลังของเธอ แต่สิ่งที่ผมสังเกตในตอนนั้นคือ เธอเดินเหมือนลอยๆเหมือนเท้าไม่ติดพื้น ผมไม่เชื่อสายตาตัวเองคิดว่าตัวเองคงเมาหรือไม่ก็คงตาฝาดไป จึงเอาน้ำเย็นในกระติกมาล้างหน้าล้างตาแล้วตั้งใจเพ่งมองอีกที ตอนนี้ผมไม่อยากเห็นหน้าเธอแล้วแต่พยายามเพ่งมองดูที่เท้าของเธอแทน ผมรีบลงจากท้ายรถขึ้นไปอยู่บนหัวรถ เปิดประตูหมุนกระจกขึ้น ล็อกประตูรถไว้อย่างดีทั้งสองด้านสตาร์ทเครื่องตั้งใจเพ่งดูเธออีกครั้งเพื่อความแน่ใจ แต่พอผมนั่งอยู่ภายในรถกลับมองดูเธอไม่ชัดเจน ผมจึงขยับรถเข้าไปใกล้ๆบ้านหลังนั้นอีกหน่อย หาที่เหมาะๆจอดดูเวลาที่เธอจะเดินมาอีกครั้ง ครั้งนี้ผมมองได้ชัดถนัดตาเลย เธอเดินออกมาจากห้องแล้วเดินขึ้นบันไดไปชั้นบน ผมจ้องไปที่เท้าของเธออย่างเดียว อย่างอื่นผมไม่สนแล้ว แน่นอนผมยังไม่เมาและตาผมก็ไม่ได้ฝาด เพราะสิ่งที่ผมเห็นนั้น ผมว่าสติผมครบบริบูรณ์ดี ผมเห็นเธอเดินขึ้นไปบนบันได โดยที่เท้าของเธอไม่ติดพื้นบันไดจริงๆ ภาพที่เห็นทำเอาผมขนหัวขนแขนลุกทันที แต่ผมยังไม่ขับรถหนีไปไหน ยังคงฝืนใจ รอดูเธอต่ออีกสักพัก ทั้งที่ตอนนั้นหัวใจของผมเต้นตึกๆรัวไม่เป็นจังหวะแถมตัวก็ร้อนเผาไปหมด หลังจากนั้น ผมก็เห็นเธออุ้มเด็ก ที่อยู่ในผ้าขนหนูสีขาวมายืนอยู่ที่ริมหน้าต่างที่ชั้นบนของบ้าน เหมือนตั้งใจให้ผมเห็น แล้วสิ่งที่ผมเห็นชัดๆก็คือ ขาของเด็ก ค่อยๆยืดยาวออกมาจากผ้าขนหนู มันค่อยๆยาวออกมา ยาวออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ผมไม่อาจทนรอดูได้อีกต่อไปแล้วว่าขาเด็กจะยาวออกมาขนาดไหน ผมรีบเข้าเกียร์เหยียบคันเร่งบึ่งรถหนีออกจากตรงนั้นทันทีจุดหมายของผมคือตัวอำเภอ หนีให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่นาน ผมก็ขับรถมาจอดที่หน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งซึ่งเปิดขายตลอดทั้งคืน แล้วก็โทรศัพท์ไปหาพนักงานที่ประจำอยู่สาขารับซื้อไม้แห่งนี้ แล้วล่ำละลักถามเขาว่าที่โรงสีเก่ามีผีหรือเปล่า เขาตอบว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็มีคนเคยบอกว่ามีอยู่นะ แต่ผมไม่กล้าบอกพี่เพราะผมก็กลัว ผมยังไม่กล้าไปนอนที่นั่นเลย นั่นคือคำตอบของพนักงานที่ประจำอยู่ที่สาขาแห่งนี้ และผมก็ได้รับคำตอบที่ชัดเจนขึ้นเมื่อผมมาที่ตลาดสดเวลาประมาณตีสี่เพื่อซื้อกับข้าวไปทำกินตอนเช้า แม่ค้าร้านขายของถามผมว่ามาจากที่ไหนไม่เคยเห็นหน้า ผมก็บอกแกไปว่า ผมขับรถมารับไม้ที่สาขาโรงสีเก่า แล้วแกก็ถามผมว่า ไปพักที่ไหนล่ะ ผมตอบว่านอนอยู่ที่โรงสี แกทำหน้าตกใจถามว่าไม่เจอดีเหรอ ผมรู้ทันทีว่าแกหมายถึงอะไร ผมมองหน้าแม่ค้าผมบอกแกไปว่า ก็เจอดีนั่นแหละเลยบึ่งรถเข้ามานอนในตัวอำเภอตั้งแต่ตีสองแล้วล่ะป้า แล้วแม่ค้าคนนั้นก็เล่าให้ผมฟังว่า เมื่อหลายปีก่อน ลูกสาวเจ้าของโรงสีผูกคอตายที่บ้านหลังนั้นแหละ เธอท้องกับลูกชายนักการเมืองท้องถิ่นแต่ผู้ชายเขาไม่ยอมรับเธอเลยผูกคอตาย หลังจากเกิดเรื่องไม่นาน พ่อกับแม่ของเธอซึ่งเป็นเจ้าของโรงสีด้วยความโศกเศร้า ก็เลยย้ายไปอยู่ที่อื่น เธอที่ตายทั้งกลมเนี่ยเฮี้ยนมาก ชอบมาหลอกคนที่ผ่านไปผ่านมาเป็นประจำและก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่ง หรือไปทำอะไรเพราะกลัว ชาวบ้านแถวนี้เขารู้ดีถ้าตะวันตกดินแล้วก็ไม่มีใครกล้าผ่านแถวนั้นหรอก แต่คนมาจากที่อื่นที่ไม่รู้เข้าไปพักที่นั่นก็โดนหลอกเป็นประจำแหละ หลังจากที่ผมได้ยินแม่ค้าเล่าจบ ผมก็รีบซื้ออาหารพร้อมชุดสังฆทานไปที่วัด ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เธอ และซื้อของเล่นหลายชิ้นทั้งของเล่นเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายไปวางไว้ให้ลูกเธอที่ต้นมะม่วงหน้าบ้านหลังนั้น เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รีบทำงานต่อ พนักงานประจำสาขา มาเอาไม้ใส่รถให้ผมผมก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้พนักงานที่ประจำอยู่สาขานี้ได้ฟัง พอเวลาใกล้หกโมงเย็นพนักงานที่กำลังเอาไม้ขึ้นใส่รถผมยังไม่ทันเสร็จก็หยุด และเลิกงาน รีบกลับบ้านกันเลย เพราะทุกคนรู้ดีว่าหากขืนอยู่ต่อไป จนมืดอาจจะต้องเจอดีแน่ๆผมเองก็ใช่ว่าไม่กลัว ถึงจะยังใส่ไม้ไม่เต็มรถดี และยังไม่ได้คลุมผ้าให้เสร็จเรียบร้อย ผมก็หยุดเหมือนกันแถมยังรีบขับรถออกมาจากที่นั่น แวะมาคลุมผ้าใบข้างทางอีกต่างหาก ผมเข็ดแล้วครับ เรื่องแบบนี้เจอครั้งเดียวก็เกินพอ อย่าได้เจอซ้ำสองอีกเลย วิญญาณหลอนที่ลานจอดรถ ของคุณซิงเกิลมัม กรุงเทพมหานคร ดิฉันทำงานรับราชการเป็นพยาบาลในโรงพยาบาลของรัฐที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร ซึ่งแต่ละปีจะมีแพทย์จากทั่วประเทศมาศึกษาต่อในแต่ละสาขาวิชาที่โรงพยาบาลแห่งนี้ เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันนั้นเป็นวันเสาร์ ดิฉันหยุดพักผ่อนอยู่ที่บ้าน ประมาณช่วงบ่ายๆ รุ่นพี่ได้โทรศัพท์มาบอกว่า มีคนกระโดดตึกจากหอพักแพทย์และเสียชีวิตทันที มาทราบข่าวตอนหลังว่าเป็นนายแพทย์คนหนึ่งได้เข้ามาศึกษาต่อสาขาเฉพาะทาง และใกล้จะเรียนจบ เหลือแค่ปีสุดท้ายเท่านั้น แต่แพทย์คนนี้มีโรคประจำตัว และต้องรักษาอาการอยู่เป็นประจำ ดิฉันตกใจมาก เพราะด้านล่างหอพักแพทย์ เป็นลานจอดรถ และเป็นลานจอดรถที่ดิฉันต้องจอดทุกวันในวันทำงาน ดิฉันมีความรู้สึกว่าดิฉันต้องเจอดีแน่ๆ เพราะต้องไปจอดรถแต่เช้ามืดช่วงตีห้าทุกวัน วันจันทร์ต่อมาหลังจากเหตุการณ์ ดิฉันก็ไปจอดรถตามปกติเหมือนเดิม แต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมก็คือ วันนี้หลังจากลงจากรถแล้วเดินเพื่อขึ้นไปขึ้นลิฟต์ ดิฉันมีความรู้สึกว่าเหมือนมีคนเดินตามอยู่ข้างหลัง และขนลุก แต่พอหันหลังกลับไปมองก็ไม่มีอะไร ลองดูหลายครั้งก็เหมือนเดิม เลยพูดออกไปดังๆว่า ไม่ต้องเดินตาม เดี๋ยวจะทำบุญกรวดน้ำ อุทิศบุญส่วนกุศลไปให้ เพราะพี่กลัว พี่ไม่อยากเห็น หลังจากวันนั้นก็มีความรู้สึกว่าเหมือนมีคนเดินตามทุกวัน แต่ก็ไม่รู้สึกขนลุกอีกแล้ว ทุกครั้งที่ดิฉันทำบุญ จะกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล ไปให้ทุกๆคนที่เคยรู้จัก และไม่เคยลืมที่จะอุทิศไปให้แพทย์คนนี้ด้วย เวลาผ่านไปประมาณสามเดือน วันนั้นกลับถึงบ้านประมาณหกโมงเย็นช่วงโพเพพอดี กำลังกินข้าวอยู่ ใจคิดไปถึงแพทย์คนนี้ว่า เขาจะได้รับบุญที่เราทำไปให้หรือเปล่า วันรุ่งขึ้นอีกวัน เป็นวันที่ต้องไปโรงพยาบาลแต่เช้า มองนาฬิกาเหลือห้านาทีจะตีห้า ลงจากรถเสร็จก็เดินมาขึ้นบันได พอจะขึ้นลิฟต์เหมือนเดิมทุกๆวัน แต่วันนี้แตกต่างจากเดิม ขณะที่ดิฉันกำลังเดินขึ้นบันได มีผู้ชายคนหนึ่งเดินสวนมาและหยุดตรงกลางบันได ดิฉันหันกลับไปมองตั้งแต่ศีรษะจดเท้า และจดจำรายละเอียดทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า รองเท้าที่เขาสวมใส่ กระเป๋าที่เขาสะพาย ลักษณะรูปร่าง เขาหันมามองดิฉัน และเหมือนส่งผ่านความรู้สึกว่าเขารับรู้ และอยากขอบคุณ ดิฉันมีความรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้คุ้นๆหน้า เหมือนคนที่เคยรู้จักมาก่อน แต่ก็จำไม่ได้ ก็เลยเดินไปเรื่อยๆ ในใจได้แต่คิดและสงสัยว่า เขาเดินมาจากทางไหน เดินมาหยุดตรงนี้ได้อย่างไร และมาตอนไหน ไม่เห็นมีเสียงดัง เพราะดิฉันเดินเสียงดังมาก และถ้าออกจากลิฟต์มา ก็ต้องมีเสียงเปิดลิฟต์ หรือถ้าหลับในรถ ตอนที่เปิดประตูออกมา ก็ต้องมีเสียงปิดประตูรถ ดิฉันยืนรออยู่หน้าลิฟต์เพื่อคอยฟังเสียงปิดประตูรถ รออยู่พักหนึ่งก็ไม่เห็นมีเสียงอะไรเลย ยิ่งกว่านั้น เขาหายไปไหน หายไปได้อย่างไร เพื่อให้หายสงสัย เมื่อเดินมาถึงที่ทำงาน ดิฉันจึงได้โทรศัพท์ไปสอบถามรุ่นพี่ ว่าแพทย์ที่กระโดดตึกมีลักษณะรูปร่าง เสื้อผ้า รองเท้าที่สวมใส่ กระเป๋าที่สะพาย เป็นอย่างไร ทันทีที่ทราบว่าสิ่งที่พี่เขาบอก ตรงกับที่ดิฉันเจอมาเป๊ะเลย ดิฉันตกใจจนแขนขาไม่มีแรง แต่ก็รับรู้ว่าเขาคงมาขอบคุณ แล้วมาบอกเราว่าเขาได้รับบุญที่เราทำไปให้แล้ว ดิฉันจึงพูดกับตัวเองว่า พี่รับรู้แล้ว คราวหน้าไม่ต้องมาแบบนี้อีกนะ จะทำบุญกรวดน้ำ อุทิศส่วนบุญกุศลไปให้ หลังจากวันนั้น ดิฉันก็ไม่กล้าไปจอดรถ ที่ลานจอดรถอีกเลย ขอไปจอดที่อื่นก่อน ขอทำใจและฝึกความกล้าก่อน พี่รู้ว่าน้องมาดี แต่ยังไง พี่ก็ยังกลัวผีอยู่นะ จบแล้วนะครับสำหรับความหลอนใน อี พี นี้ ลุงหนุ่ม story ฝากกดไลค์ กดติดตาม ช่องลุงหนุ่ม story ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ